กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ ถึงเวลาที่ท่านรอคอยกันแล้วครับ ท่านจะได้พบกับนักร้องสาวพราวเสน่ห์ นักร้องสาวที่มากไปด้วยความสามารถ และจะได้พบกับจินตลีลาด้านหน้าเวที ทีมงานของเราแดนเซอร์ของเราจะออกมาร่อนสะดือ กระพือปีก ฉีกหน้าอก ยกขาไล่คว้ามาลัยสร้างความประทับใจให้ทุกท่านอย่างแน่นอนครับ พวกท่านพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ขอเชิญพบกับนักร้องสาวบ้านยังผ่อน อาภาพรนครสวรรค์
สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยแล้ว ชอบมะชอบมะรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบมะชอบมะชอบมะส่วนสัตว์ผมอาจอย่างเงี้ยถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบมะชอบมะชอบมะถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเถอะจ้ะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกกลิ้งไม่จริงดังว่าจาอย่าหลอกกันนะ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  อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะ หาว่าไม่จริง โคลนนิ่งไว้ออนอิงลืมตาแล้วชอบไม่ลา ไม่ละละลาหรอกเหรอ ฮะฮะ ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเพลอถึงมา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบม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 า ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปครับกับนักร้องสาวอาภาพรนครสวรรค์ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขมากกว่าสิ่งใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา หนึ่งนาทีนิดๆต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับอภิมหาแห่งความบันเทิงที่ท่านรอชมและรอฟัง จากนักร้องอัจฉริยะ ขอเชิญท่านพบกับนักร้อง สายันสัญญา
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอ จะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่น ไร ฉันก็ไม่ พะวง ฉันรักเธอยิ่งนัก สุดจะรัก ภักดีมันคง ขอเพียงให้ใจเธอตรง รักฉันมันคงเหมือนกับฉัน รักเธอ รักจริงๆนะเธอนะ เธอละจะ รักฉันไหมางไหม รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย รักเธอไปจนวันตาย ฟ้าดิน สลายฉันไม่คลายรักเธอ ใครก็ได้ช่วยพี่เป้าที พี่เป้าอาจตายได้ภายในห้านาที โอ้ย กราบ กราบสวัสดีบรรดามิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของสายันทุกท่านครับ บ่อยครั้งครับท่าน ที่สายันได้นำชาวคณะมากราบคารวะ กับพ่อแม่พี่น้องทั่วทุกสถานที่ รักสายันไม่ต้องมากครับ รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆเท่านั้นสายันก็พอใจแล้ว โปรดจงคิดซะว่าสายันนี้ เป็นบุตร เป็นหลาน เป็นเหลน เป็นโหลน เป็นโลน เป็นเริม
เออ โอ้โหเป็นเยอะเดี๋ยวก็รักษาไม่หายหรอก
โปรดจงคิดซะว่าสายันนี้ เป็นบุตรหลานของท่านไว้ ไว้อีกสักคนครับพ่อแม่พี่น้อง ขอกราบขอบพระคุณครับ
ตูดไหม
ตูดไหม
เล่นหน้าซะด้วย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลารับฟังสิบสี่ผลงานเพลง ต่อจากนี้ไปก่อนที่จะฟังผลงานเพลงแรกฟังผลงานสุดท้ายเลยครับ
อ้าว อ้าวทำไมไม่ร้องเพลงแรกไปไล่ไปจนถึงเพลงสุดท้าย
สายันชอบร้องเพลงสุดท้ายไปเพลงแรกครับ
โอ้โหพูดวกวนเดี๋ยวป้าตก
เอ๊ มาเฟียแบบหมา รับฟังผลงานเพลงแรกในผลงานเพลง ไก่วิเชียรบุรี
อ่า ไก่จ๋า
หิวครับ
อ่า
เฮ้ยยอด่
ไก
ยังเล่นไม่ได้โอ้ยทิศอะไรเนี่ย เสียงเอะอะโวยวายไปหมด ไม่เอาอย่าเพิ่งเล่น
เอาแล้วนี่เป็นใครเนี่ยอยู่ดีมาสั่งดนตรีเขาหยุดเนี่ย
เป็นมัคคนายกครับ
เป็นมัคคนายก
ครับ
เป็นยังไงเป็นยากไหม
มัคคนายกเนี่ยเป็นไม่ยาก
เออ
เราต้องมีสติและสมาธิ
เออ
ถ้าไม่มีสติและสมาธิพูดไม่ได้
เหรอ
เออเอางี้เพราะว่าเราต้องพูดแข่งกับเสียง
เออ
ไม่ว่าจะเป็นลำโพงไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นเวทีมวยถ้าไม่มีสติพูดไม่ได้
เออ ครับ อืม
เอางี้ขออนุญาตทำงานก่อนเออมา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 
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับเออเชิญเลยครับ
ก็ขอเรียนเชิญสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายมาร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตกันในวันนี้เขาบอกว่าพุทธังให้เอาสตังใส่ตู้
สาธุ
ธัมมังให้เอาสตังใส่ตู้
สาธุ
สังฆังให้เอาสตังใส่ตู้
สาธุ
พระไม่อยู่แงะตู้เอาสตัง
เออ อะไรแง่ตู้เอาสตังค์
พอดีตังเต็มตู้ครับต้องเอาตังออก
อ๋อ
ก็ขอเชิญสาธุนิกชนคนใจบุญทั้งหลายมาร่วมกันทำบุญในวันนี้เขาบอกทำบุญแล้วจะได้เกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์
หิวไหมจ๊ะ
หิวจ้าเว้ย เออเจ๊หิวบุญกันใช่ไหมล่ะที่มาทำบุญกันวันนี้ รู้ทันแหละมาทำบุญเถอะลูกเอ
เอาหิวก็แรกกัน้เข้ามาเลยแรกกันเข้ามาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสของเราลูกชิ้นของเราเด้งดึงดึงดึง
ยมานี่มามาหาหลวงพ่อเพื่อประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เพราะว่าพระพุทธมนต์เนี่ยจะได้เป็นสิริมงคลก่อนเข้าพระอุโบสถถ้าเข้าพระอุโบสถแล้วก็จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวของเรามาหาหลวงโอ้ยมาทางนี้ดีกว่าจะมาดูลูกนิมิตเด้งดึงดึงดึง
ยังอีกยังอีกยังไม่เข้ามาอีกลูกชิ้นของเราเด้งดึงดึงดึง ลูกชิ้นของเราเหนียวนุ่มเด้งดึงดึงดึง อ่า ลูกนิมิตอะไรเด้งดึงดึงดึง
เออมีคนเอามือไปแปะเป็นลุนมันมันก็ต้องหล่นเป็นเด้งดึงดึงธรรมดานั่นแหละโอ้ยทิศอะไรเนี่ยขายอะไร
ลูกชิ้นปิงปองครับ
ไปขายที่อื่นเลยไปหน้าวัดนู่น
อ้าว ไอ้นี่ก็พูดไม่คิดหน้าวัดอะเพิ่งไล่ให้เข้ามาข้างในเนี่ย
เออไปไปหน้าวัดตามเลยไปเลยนะไปเลยนะ
เสียเวลาเก็บตู้เก็บหม้อไหม
เรื่องแกไง
โอ้
ก็ขอเรียนเชิญสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายมาร่วมกันปิดทองฝังลูกนิมิตใช่ไหมล่ะจ๊ะมาหวานจ้าเออ
หวานไหมจ๊ะ เอ๊ะ
อะไรเนี่ยหน้าหวานเลยนะแม่คุณทำบุญได้อะไรมาแล้วนะเออนี่ลูกเอ้ยอยากให้ไม่ขาดบุญโอ้ยไม่ต้องมาจากจันทร์แล้วจะระยองก็มาได้
งอของเราจากงอของเรามาจากจันทบุรี
แล้วทำบุญกันนะลูกเอ้ยแหมเข้าวัดหันหน้าเข้าวัดกันบ้างเซโน่นโน่นโน่นเขาเรียกว่าปลาป่าลอยฟ้าปลาป่าลอยฟ้าเห็นไหมล่ะโอ้มาทางนี้ดีกว่าจ้าลูกนิมิตสิบโลสามเนี่ย
เอาเลขออกมาจากงอของเราจากสามโลสิบสามโลสิบ เฮ้ย เอ้ยอะไรอะสิบโลสาม
เออช่างได้มาเช้าได้สิบโลกับอีกสามขีดแหมก็ขอเชิญเลยนะจ้าอย่าเพิ่งไปไหน
เงาะของเราขนดก
โอ้ยลูกนิมิตไม่มีขนจ้า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรลูกนี้ไม่ไม่มีขน
ไม่ขนไปไหนเอาไว้ที่นี่เจ็ดวันเก้าวันเก้าคืนเลยไม่ไปไหนเลยโอ้ยเอาอีกแล้วทิศอะไรเนี่ยขายอะไร
เอาก็ขายเงาะ
ขายเงาะไปขายหลังวัดนู้น
หลังวัดมีแต่หมา
เออมาวันนี้กินเงาะไปขายมันไปไป ก็ขอเรียนเชิญสาธนิกชนคนใจบุญทั้งหลายนะแม่เอ้ยสวยจะเล่มเจ้มจอยเลยมาวันนี้ก็ทำบุญ
หมาที่ไหนกินเงาะ
แว่
แว้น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 ไอ้พวกเด็กแว้นอย่าเข้ามาในวัดลูกมันไม่ดีใช่ไหมล่ะเข้ามาไปกวนเขาไปชนเขาเขาจะเป็นอันตราย
นแว่นแว่นแว่นมา แว่นมาแล้วก็เปลืองเรื่องแกรถไต่ถังมาให้ดูกันถึงที่แล้วแว่นก้าวเท้าจูงมือลูกจูงมือหลานอย่ารอช้าก้าวเข้ามาตอนนี้สตาร์ทรถไปแล้ว
ลูกเอ้ยมาทำบุญกับหลวงพ่อนี่เห็นหลวงพ่อไหมไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์เออลูกเอ้ยนู่นไปต่อพระป่าลอยฟ้าเขาเซ่เขาเรียกว่าพระป่าลอยฟ้า
สตาร์ทรถแล้วเร่งเครื่องวนมาแล้ววนแว่นวนไต่ถังขึ้นไปแล้วไต่ถังขึ้นไปแล้วไต่ถังขึ้นไปแล
จะได้ต่อขึ้นไปถึงให้ถึงใบช่อฟ้าใบละกาเออลูกเอ้ยมานี่ทางนี้ โอ้ยแม่ลูกเอ้ยมาทางนี้ดีกว่าจะมาดูหลวงพ่อขี่รถสิบล้อตายโบสถ์
้ ว หลวงพ่อแกบ้ามาขี่สิบล้อไต่โบสถ์
เขาขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟแล้วมั้ง
โอ้
โอ้ยทิศอะไรเนี่ย
รถไต่ถัง
รถใต้ถังไปนู่นเลยเห็นปล่องเมนไหม
อะ
เออไปตายนู่นไป
บ้ามอไซค์นี่ส่งไม่ไต่เมนนะ
โอ้ย ไปเลยนะ ก็ขอเรียนเชิญศาสนิกชนคนใจบุญทั้งหลายผ่านไปก็จะได้ผ่านมาลูกมาร่วมกันทำบุญใช่ไหมล่ะแหมหน้าตาอิ่มจะเล่มเต็มร้อยเลยมานี่มานี่มาจับจองเป็น
เรเข้ามาทางนี้ขาโจขาแดงไวมาทั้งหลายจับจองเป็นเจ้าของบัตรเจ้าของตั๋วในฟอลำวงกันได้แล้ว
นี่เจ้าภาพนี่ตัดหวายลูกนิมิตใช่ไหมล่ะเออจะได้บุญจะได้เป็นนี่เอาไว้เป็นสักขีพยานว่าเราตัดลูกนิมิตเราเคยทำบุญ
รอบต่อไปเป็นรอบเหมาของพอแป๊ด
เออมานี่มานี่มานี่มาลูกเอ้ยมานี่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนเลยใช่ไหม
เหมามาในจังหวะซ้อนผลงานเพลงสาวบางโพ
ไปหาหลวงพ่อเพื่อไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์เออเป็นสิริมงคลก่อนเข้าพระอุโบสถได้ไหมล่ะลูกเอ้ยเดี๋ยวมาดีแล้วสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยอะไรล่ะลูกเอ้ยไปไกลๆลูกไม่เอาไม่ว่าไม่เตะเออนี่ลูกมาทางนี้เนี่ย
ชิวโต ผมยาว ต้องตา สาวบางโพดีโกจริงๆยิ้มมีเสน่ห์เก๊เกินมองขาทางไทยได้สวยไปทุกสิ่ง
แหม สวยๆทำบุญด้วยอะไรกันล่ะนะแหมทำบุญด้วยดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหม
รูปทรงสง่าหน้าตางามหญิงหญิงได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ
เรารู้ ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนเนี่ยช่วยกันทำบุญเพื่อว่าจะได้เป็นสิริมงค
ทั้งสะโพกอกแม่เอ
ล โอ้ยลูกเอ้ยแหม
้ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
มาทำบุญกันในวันนี้ไอ้ลูกเอ้ยมันจะขี่กันเดินโอ้ยรอบนี้หลวงพ่อเมา ไว้อะไรเนี่ยทิพย์ แกเล่นอะไรกัน ไม่มีสมาธิไม่มีสติแล้ว โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพ่อคุณเอ้ยเขาบอกไว้ว่าวัดจะล้างตารางจะคึกคืนก็เพราะมีคุณแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยหันเข้าวัดเถอะจ้าผมฝากไว้ด้วยนะจ้า
ขอบคุณครับ
ทีมสุดท้ายแล้วนะคะ
โอเค ครูเชิญ
ไม่ได้ว่า <coughs> ครับลูก อ่าของของน้องน้ำ น้ำทำได้ดีดีกว่าตอนที่ซ้อมหมายถึงว่าความกังวลอะไรมันดู มันดูลดน้อยลง ไป แล้วก็ จริง ๆ แล้วอะปัญหาของน้ำที่เวลามันเสียงมันหลงอะไรบ่อย ๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นปัญหาของเรื่อง